ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้องปลาย เปิดทุกหม่องทุกบ่อน นี่พ้อกับบ่าวลาวคือเก่าพี่น้อง โอ้มาชมสวนชมสวน หมากแตงกำลังเป็นหมาก เนี่ย เห็นบ่ ปลูกหมากแตงไว้พี่น้องเอ้ย เนี่ยกำลังสิได้กินกำลังใหญ่ส่ำ อ่าส่ำนิ้วมือนี่พี่น้องเอ้ยหลายอยู่ได บ่ ปลูกก็บ่หลายดอก พ่อเฒ่าเพิ่นปลูก อ่าบ่าวลาวก็เลยแบบว่า เป็นผู้รดให้แล้วก็ มาชมสวนอยู่ตลาดดงพี่น้องอันนี้เป็นสวนผักพี่น้อง เนี่ย สวนผักสวนผัก ที่มาหา อยู่หากินพี่น้องลงมาสอนกุ้ง สอนกุ้งอยู่ในหนองนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ สิมีหนองหนอง ข้างเรือนอืมแต่ว่า เอากุ้งมาปล่อยไว้พี่น้องกุ้งน้อย กุ้งขี้มัดเอิ้น อ่าสิสอนบัดนี้ลงไปสอน
สบายดี
หรือว่า
เตรียมขั้นตอนการสั่งกุ้ง
สารดามันสิลงสอนบ่
ให้สั่นก็ได้
เพิ่นสิลงไปสอนพี่น้องอ่ารอติดตามชมพี่น้อง
เปื้อนบ่ให้ตีนเปื้อนบ่
ลงสอนลงสอนมันก็ต้องเปื้อนแหล้วเนาะพี่น้องลงสอน บ่แม่นสิสอนอยู่เทิงโคก สอนอยู่น้ำ
อาจจะลองแต่ทำมันเปื้อน
อ่ะ รอติดตามชมพี่น้อง อ่าอุปกรณ์ที่สิสอนกุ้งเบิ่งมาเบิ่งดู <laughs> เบิ่งพี่น้อง <laughs> แนวที่สอนกุ้งพี่น้องอ่าแบบว่าให้เฮ็ดเอาพี่น้องทันสมัย <laughs> อ่าเฮ็ดเอาอืมจักสิได้บ่ได้ก็รอติดตามชมเด้อพี่น้องเด้ออืม อันนี้ก็ลงมาฮอดหนองแล้วพี่น้องฮอดบ่อปลา อ่าปลานี่ก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่ทันกินพี่น้องเฮาสิสอนเอากุ้งกินกุ้งก่อนเนาะ อ่าสาวระดาบันเพิ่นก็เป็นคนมาเก็บพี่น้องอ่ามานั่งท่าเก็บเพิ่นว่าให้ลงสอนสอนบ่เป็น คนมีหยังหาอยู่หากินก็บ่เป็น เป็นแต่นอนพี่น้องเอ้ย นี่ เลี้ยงดีหลาย อ้วนคือหมูนี่
มองค่อยๆหุ่นดีคำว่าสาวอวบ
<laughs> รอติดตามชมพี่น้องเบิ่งเนี่ยเฮ็ดหน้าขาวปนเวินอยู่พี่น้องเอ้ยป๊า
<laughs> อวบบ่ได้อ้วน
ด อืมเอารอติดตามชมบ่าวลาวสิ
เป็นน้ำ
หาลงไป สอนหรือว่าเป็นเขาเชิญว่าไปแข่งกุ้งแข่งกุ้ง อ่าเดี๋ยวเราติดตามชมพี่น้องไปไปนำกันเลย มันสิมาสอนกุ้งพี่น้องอ่าเป็นไอเดียของบ่าวลาวเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอง ลงมาพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวลาวสิมาสอนกุ้ง
สอนกุ้งพี่น้อง เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน นี่พี่น้อง เป็นจังได รอติดตามชม ผลงานพี่น้อง
ผลงาน
เอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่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 ง
บ่เห็นกุ้งซ้ำ
โอ้ย เห็นจังไดกุ้ง
กุ้งเต้น
ตัวบักงามนึงพี่น้องเอ้ย นี่นี่ นี่นี่นี่สิให้เบิ่ง
มันตัวมันเต้นหนีไปแล้ว
นี่พี่น้องนี่ เนี่ย กุ้งพี่น้องกุ้งกุ้งน้อย กุ้งหมูใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
นี่นี่
หลายอยู่ได้นี่ นี่จะใบตอง เก็บกุ้งก่อนพี่น้อง เก็บเอามันงามๆ นี่มึงเนี่ยนี่นี่นี่มึงใกล้นี่นี่นี่ มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยฟู ปลาเด้อ กุ้งพี่น้องกุ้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 ง งามมาเลย
แล้วอืม
นี่พี่น้อง มึงเนี่ยกุ้งนี่ เอาพี่น้องเก็บกุ้งก่อน อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามชมผลงานด้วยกันพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเรา สอนกุ้งแล้วคอยติดตามชมผลงานว่าเขาจะได้หลายหรือหน่อยเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามไปด้วยกันพี่น้องเอ้า
มันเต้นออกเลยตัวนึง อันนี้ผลงาน ผลงานรอบทำอิฐ มาแล้วต่อรอบสอง มาแล้วรอบที่เท่าใดบ่าวลาว
รอบที่สองพี่น้อง
รอบที่สอง เทลงได้ปะ โอ้ยมีแต่กุ้งมันเต้นนี่หมดเลยค่ะตัวใหญ่ค่ะ อืม นี่กุ้ง
นี่
โชว์โชว์
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เนี่ย เห็นปะ เนี่ย ก็ถือว่าใหญ่เลยพี่น้องไอ้ซำนี่เป็นกุ้งธรรมศาสตร์ มันเป็นกุ้งปล่อยเนาะมันเป็นกุ้งเลี้ยง
กุ้งเต้น
เห็นพี่น้อง
นี่อันนี้ผลงานรอบแรก
นะ
เก็บกุ้งต่อ
เก็บกุ้งต่อ เดี๋ยวคอยติดตาม นี่พี่น้อง ส่วน กุ้งได้ประมาณถ้วยหน่อยหนึ่ง เอาเสียบมาก่อยไป อ่ะรอติดตามชมพี่น้องบัดนี้สิเลือก เลือกกุ้ง นะ